นี่อันนี้ป๊าป๊าก็เอามาเอาแบบยกบล็อกมาให้เลยนะ มาพี่เบมเปิดกล่องเลยครับนี่เราแกะซีลออกมาหมดแล้ว
อืม
เฮ้ยพี่เบมหลับตาอยู่
อุ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เขามีเนตรวงแหวนไม่รู้เขาจะหลับตาทำไม <laughs> ทำไมทำหน้างั้น
Bm and porsche
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราจะมาแกะของขวัญของพี่เบมครบ ว้าวนี่ปีนี้พี่เบมครบสิบเอ็ดขวบบริบูรณ์แล้วนะ นี่แล้ววันนี้พี่เบมกับน้องๆจะมาช่วยกันแกะอะไรครับ
แกะของขวัญ
อ่าแกะของขวัญของพี่เบมซึ่งเป็น Pop Mart อ่ากล่องจุ่มใช่ไหมเขาเรียกกล่องจุ่มอันนี้เป็นแบบ Naruto นะพี่เบมคืออยากได้มานานมากแล้วนะ โอเคนี่แล้วขอดูหน้ากล่องก่อน นี่อันนี้ป๊าป๊าก็เอามาเอาแบบยกบล็อกมาให้เลยนะ อ่าดูสวยดีอันนี้เพราะพวกเราชอบดู Naruto กันนะครับ แต่จริงๆเขา
เป็นแผ่นซีดี
บางคนเขาก็อาจจะไม่ไม่ค่อยเล่นกันนะเขาไปเล่นพวกลาบูบูอะไรพวกนี้ อ่าแต่เรา
แต่ทำไมเหมือนข้างในมีแก่นกล่องซีดีเลย
มานารูโตะ อันนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่เป็นกล่องจุ่มนะเบลลี่
ใช่
เออพี่เบมตามหานานมากส่วนใหญ่จะแทบไม่ค่อยมียกบล็อก
ใช่
จะเป็นแบบ จุ่มๆใช่ไหมตามตู้ที่
ที่มี
ตามห้างอ่ะ
ตาม
อ่าแต่ครั้งนี้เราจะมานี่ครับยกบล็อกได้เลยเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแกะนะว่าเราจะได้จริงๆอ่ะเราก็จะได้ทุกตัวตามนี้นะแต่ทีเนี้ยเราต้องมาลุ้นตัว Secret นะซึ่ง Secret ของอันนี้ป๊าป๊าจากที่ดูข้อมูลมาน่าจะเป็นตัว
สี
โอซุซุกิคางูยะนะ อ่าที่เป็นต้นกำเนิดของนินจานะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างมาพี่เบมเปิดกล่องเลยครับนี่เราแกะซีลออกมาหมดแล้วนะ
อืม
อ่าพับด้วยพับด้วยพอลาที่เขาขายกันหน้าร้านเขาจะมีพับ นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง่พับยังไง
อ่า นั่นแหละนั่นแหละอ่าอย่างนี้
อ๋อ อ๋อนี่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 เดี๋ยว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 ก็อันนี้
ทำเป็นไหมอ่ะเราก็ยังไม่เคยแบบซื้อยกบล็อกนะ
เราก็ เราก็มือใหม่ไง
<laughs> เออนี่
อ่า อ่า
เดี๋ยววันนี้วันเกิดพี่เบมให้พี่เบมเป็นคนจุ่มคนแรกก่อน
อันนี้ อันนี้
แล้วเดี๋ยวให้น้องๆมาร่วมกันจุ่ม
โอเค
เอาบล็อกไหนก่อนครับ
ตรงกลาง
เฮ้ยอันนี้มาแล้วครับดูว่าจะเป็นตัวไหนใน นี่เขามีทั้งหมดสิบสองบล็อกสิบสองกล่อง
สี่ สิบสอง
สิบสองจุ่ม ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่านี่เป็นจุ่มแบบเป็นกล่องจุ่มนะ นี่ตัวจะมีตามนี้เลยนี่เนี่ย ตัว secret เนี่ยน่าจะเป็นคางูยะนะไม่รู้ว่า วันนี้เราจะได้หรือเปล่า มาพี่เบมเปิดเลยครับกล่องนี้กล่องแรก เปิดมาเป็น secret นี่จะเอ๋เลยนะ
อืม <laughs>
แค่แบบตานะไม่ต้องพูดนะไม่ต้องบอกนะว่าคือตัวอะไร
อ่าให้พี่เบมลุ้นเอง
ไม่มีอะไร
อุ้ย อย่าเพิ่งเขาแค่มองไม่เห็นไม่
นี่คืออะไร
นี่คืออะไร
ไม่มีดาบด้วย เฮ้ยมันไม่ใช่
เฮ้ย
ดูดูดูคือตัวไหนตัวอะไร
ดาบอันนี้คืออะไรอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะ โอเคอู้
เฮ้ยพี่เบมหลับตาอยู่
แกะให้หน่อยแต่ตัวที่พี่
อืม
อ่าให้มาม่าแกะให้มาม่า
มามาเกะให้มา
มันมันฉีกได้เลยปะ
อ๋อได้เลย
ตัวพี่ที่ชอบหน่อยชอบดีเตียงหน่อย
อ่าให้พี่เบมคลำก่อนคลำนี่เขายังไม่เปิดตาเลยนะ
อ่ะ คืออะไร
ใครรู้เปล่าใครรู้เปล่า เป็นอุจิฮะอุจิฮะ
ซาสึเกะเหรอ
<laughs> อุจิฮะซาสึเกะ
โอ้
อ่านี่เป็นเพลิงจริงๆมันมีนี่ด้วยนะอุจิฮะอิทาจิแล้วก็มีโอบิโตะนะครับถ้าเราพูดอุจิฮะมันจะ ไม่ได้ว่า จำกัดแค่ ซาสึเกะ นี่เป็นร่างไหนร่างนี้ อ๋อนี่นี่นี่คุยก็ไม่โฟกัสนี่อันนี้นะครับ นี่ตัวที่สองนะ นี่ นี่ครับ เป็นสองเนตรนะเนตรสังสาระกับเนตรวงแหวน อันนั้นจะเป็นอาวุธใช่ไหมพี่เบมเป็นดาบกับฐานนะ
ใช่ ดาบถือ
เนี่ยจะเป็นตามหน้ากล่อง
ดาบถือข้างไหนครับ
ดาบถือด้านขวาครับอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ไหน
อ่าเดี๋ยวให้พี่เบมประกอบไปก่อนแล้วเดี๋ยว ต่อไปใครจะเป็นคนจุ่มคนที่สอง
โอเค
อ่ะให้ Porsche ดีกว่าให้ Porsche เป็น
ไม่ใช่หลับตาก่อนนะ
<laughs>
เอ้ย
ดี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 
หลับจริงหรือเปล่าเนี่ย ช่วยไหม
ไม่
<laughs> ไหน ไหนเอาป๊าดูการ์ดก่อน
รัด
แต่ Porsche จะยังไม่เห็นเอาการ์ดมา อ้าวหล่นพื้นแล้ว
อุ้ย
Porsche ยังหลับตาอยู่ครับนี่เรามาดูก่อน Porsche กันครับปิ้ง หุย
เออเธอตื่นเต้นอะไร
เขามีเนตรวงแหวน
วู้
<laughs> อะไรของเขา
ใครล่ะใครล่ะ
นี่หมามาแกะแล้ว
ขอหน่อยโอ๊ยไม่ช่วย้
โอ
ขอหน่อย ขอหน่อย
ใครใครใคร
โอ้ย
โอ๊ยขอมาเอาไว้ก่อน
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย นี่ เบอร์เลยเหรอ Porsche ฮาตาเคะคอคอชิ ไหนขอดูชัดๆก่อน
ไม่ได้คาคาชิอ่ะ
เฮ้ยแต่คาคาชิเท่นะเนี่ยดูดิสวยนะ
ไหนขอดูเออไหนขอดูครับ
นี่เขาปล่อยอันนี้บ้า Bm พันปักษาใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ
ตาเกะตั้งไม่เป็นอ่ะตั้งไม่
พอแล้วซาสึเกะพอประกอบแล้วก็สวยนะ
อืม
นี่ มาเราได้สองตัวแล้วครับนี่ตอนนี้ ช่องกลางว่างแล้วนะต่อไปตาเบลลี่ครับอ้าวหยิบมาแล้วนี่
ให้ขอดูหน่อย
ดูว่าเบลลี่จุ่มมาจะได้ตัวไหนครับ
ห้ามดูนะ
อ่ะ
<laughs> ไม่รู้เขาจะหลับตาทำไม
อ่ะสาวน้อยนี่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 อ่ะ
ไหนขอดูการ์ดดูการ์ดก่อน
อะไร
ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยอุ้ย นี่
หุย
อุ้ย
เขามีเนตรวงแหวนอีกแล้วครับอูจิฮะอิทาจิ ไหนขอดูหน่อยอ่านั้นเป็นเพลิงเหรอ
ใช่เป็น
อ๋อตัวอยู่นี่นะ
นี
อุ้ย
่มา
นี่
ชุดสวยเลย
อ่าใส่ชุดของกลุ่มแสงอุตสามาเลยครับ นี่เขาท่านี้ก็คือปล่อย ลูกบอลเพลิงใช่ไหมพี่เบมนี่
ใช่ ฐานเขา
อ่านี่
เอามากรอบใส่ตรงนี้
อ๋อเขายืนบนฐานไฟนะ อ๋อแต่เขาไม่มีไฟออกมาแบบจากปากอย่างนั้นเนาะ นี่จะเป็นตัวไหนเอ่ยอ๋อตัวนี้นะ อ๋อตัวนี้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 
มาเดี๋ยวให้มันใส่ให้
อ๋อได้ตัวนี้เขาจะมีไฟนี่ตัวนี้ นี่ตอนนี้ได้มาสามตัวแล้วครับ โอ
อย่างเท้่
โหยไอตัวหนึ่งตัวร้ายมา
อ่า มาเปิดต่อเลยเปิดต่อเลยครับ
มา เข้มเปิดอันนี้
อ่าทีละคน
เปิดทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เปิดทั้งหมดเลย
เย้
เปิดทั้งหมดเลย
ที่แบบไม่หลับตาเลย
มา
อันนี้ไม่หลับตาแล้ว
ไม่ดูการ์ดเราจะไม่ดูการ์ดเราจะเปิดออกมาเลย
แต่ว่า เราไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด
แต่เราจะไม่ดูการ์ดแต่หนูจะดู
อ่าละ
อู้อุ้ย
การ์ด
อุ้ย
สวยจัง
นี่ Naruto ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้
Naruto พระเอกของเราขอดูก่อน
นี่
นี่อันนี้ตัวหน้ากล่องเลยใช่ไหมครับ
อุ้ย
ใช่
นี่ตัวนี้เลย
นี่หน้ากล่องเลย
แต่ว่ามันมีแท่งๆด้วยอ่ะ
อาวุธไงลูก
นี่อันนี้โหมดนี้เท่มากครับโหมดร่างเซียนแล้วใช่ไหมพี่เบมอันเนี้ย
ใช่หมดเท่ที่สุดแบบ
อืมโหมดเซียนนะ
ตาหนู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พี่เบมประกอบอันนี้ดูก่อนว่า
นี่
พอยืนเป็นฐานแล้วมันจะเท่ขนาดไหนนี่
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ตอนนี้เราได้หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้แล้วนี่พี่เบมประกอบเสร็จแล้วครับเท่มากนี่ตัวหน้าบล็อกเลย
เท่มาก
อ่านี่ตัวหน้าบล็อกนี่แหละครับ อ๋อเขามีนี่ด้วยนะด้านหลังอ่ะที่เป็นลูกบอลนะครับเหมือนเซียนนะครับ
มีลูกบอลจุดๆกลมๆ
ไหน
เซียนหกวิถี ไปเปิดต่อเลยครับ
ไม่ใช่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เชื่ออันนี้
อันไหนอันไหน
อันนี้ก็ได้
อ่าเปิดเปิดเปิด
มา เปิดเปิดเปิด
สี่ตัวแล้วนะตอนนี้
ห้ามดูการ์ดประเชษ
ห้ามดูการ์ดห้ามดู
เราจะได้ secret ไหมอ่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
ได้แน่นอน
แต่ถ้าเกิดเราสมมติเราได้ secret นะเราก็จะไม่ได้หนึ่งในที่เขาโชว์นี้นะครับ มา Porsche มือดีๆได้ secret บ้า
อันนี้ออกมาก่อนอันนี้ออกมาก่อน
หันหันไปไหน ฐานมาแล้วฐานฐานใส
อ่าดึงอันใหญ่ออกมาอ่า ไม่ดูดีกว่า
โอ้ นี่มันฮินาตะเนตรสีขาวนะครับฮินาตะ
ไหน
นี่
ไหนป๊าป๊า
อ่านี่เป็นฮินาตะแฟน Naruto
บ้า
เป็นพ่อ
แล้วก็มีอยู่ตรงนู้น
เป็นแม่ของโบรุโตะ
ใช่
อ่าแต่อันนี้เป็นโหมดตอนที่เขายังไม่ได้แต่งงานกันนะ นี่เป็นเนตรสีขาว
เดี๋ยวพี่แกะให้พี่แกะเอง
ไหนตัวเขาอ่ะอ๋อยังไม่แก่เหรอ ไหนแกะออกมาแกะออกมานี่เราประกอบออกมาแล้วครับ ฮินาตะ
ไม่ใช่
นี่เนตรสีขาวนะ กำลังใช้หมัดมวยอ่อนใช่ไหม มวยอ่อนแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามือเหรอ
ใช่
<laughs> ใช่หรือเปล่า นี่ฮินาตะนะครับนี่ ไปต่อไปมาเลยครับ
เบลลี่จุ่มต่อเลยเบลลี่
นี่เราเปิดไปห้าจุ่มแล้วนะห้าจุ่ม
อันนี้ก็ได้อันนี้
มาใครมือดีๆจะได้ secret หรือเปล่า
โอ้ แกะตรงนี้แกะตรงนี้
ดึงมาเลยดึงมาเลย เร็ว
ทำก่อนให้มันขาด
เหลืออีกหลายจุ่มเลยนะ
อะไรจุ่มนี่เบลลี่เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
ครึ่งทางแล้วล่ะ
ชึบเบลลี่ห้ามดูการ์ดนะเบลลี่ห้ามดูการ์ดนะ
อุ้ย
โอ้นี่ผมสีชมพูนี้ไม่มีใครเลยครับ ซากุระนะฮารุโนะซากุระ
ซากุระ
นั่นแหละผู้หญิงก็จุ่มได้ผู้หญิงแยะ
นี่
เย
อ่า
สวย้ไหม
ซากุระซากุระไหนขอป้าขอดูหน่อย โอ้เอาด้านหลัง
ไม่ใช่
นี่ฮารุโนะซากุระแฟนของซาสึเกะนี่เอง นี่
เย้เราได้ไปห้าตัวแล้วใช่ไหม
หกแล้วค่ะลูก
นี่นะ
แต่ดูงานเขาทำดีนะดูแบบละเอียดดีอ่ะ
นี่เดี๋ยวประกอบให้
อ่าใส่ฐานเลยครับ เยอะนี่ฮารุโนะซากุระ มาเราเปิดกล่องต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
โอ้กล่องนี้หนักนะเนี่ยกล่องนี้อ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
จริงเหรอ
แกะเลยแกะเลย
ใช่หรือเปล่า
แกะเลยแกะเลยห้ามดูการนะ
ห้ามดูการ์ดเอาเอาการ์ดออกก่อนผมมันหนัก
ตัวที่เราอยากได้
เออ อะไร
ตัวที่เราอยากได้จริง
<laughs> ปอเช่นี่ตื่นเต้นก่อนมา
ตัวไหนอ่ะ
ตัวที่เราอยากได้
มาแกะแกะ
นายไม่ใช่ยายฉันนี่ขอดูหน่อย
คืออะไร
วิ เว้ยฉันอยากได้ตัวนี้นี่
โอ้โหอ๋อนี่คือตัวที่อยากได้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือใครรู้หรือเปล่า
จำชื่อไม่ได้แต่ว่า
ไม่รู้
ท่านรุ่นที่หนึ่งฮาชิรามะเซนจู
เป็นเพื่อนมาละ
นี่ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านโคโนฮะนะ
รุ่นอย่างเท่
อ่ารุ่นหนึ่งเท่สุดแล้วครับ
อ่า
นี่
มีหน้าเลยมันถึงหนัก
นี่เป็นฐาน
เพราะว่ารุ่นหนึ่งนี่เอง
ต้นไม้
อ่าแต่อันนี้เขาเป็นออกมาเป็นแบบร่างแบบไอ้นั่นแล้วนะ สัมภเวสีคืนชีพแล้ว
พอตายไปแล้วแล้วก็
อ่าเพราะว่าเขาเป็นตาสีดำแล้วก็มีรอยแตก แต่ยังเท่อยู่นะนี่ท่านท่านรุ่นหนึ่ง
ใช่
ฮาชิรามะเซนจูอ้าวใส่ฐานเลยครับ
นี่
เขาใช้วิชาไม้นะเนี่ยจะเป็นต้นไม้
เป็นต้นไม้อยู่ข้างหลัง
อ่าเขาเป็นแบบคนสร้าง หมู่บ้านแห่งโคโนฮะ
เราเอาไปกี่ตัว
คู่ปรับของนี่คู่ปรับของคนสุดท้ายครับ
ไม่เข็ม
ไหนไหนขอดูแบบตอนประกอบจะเท่ขนาดไหน
นี่
ไม่ใช่
โอ้ สวยนะ นี่ตามการ์ดเลยครับ
เท่ อืม
นี่พอมีสีเขียวแล้วก็ดูตัดกันสวยดีอ่ะ หุยกี่จุ่มแล้วว่ะ
สองสี่เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วหุยเหลืออีกเท่าไหร่ห้าแล้ว
อ่ะใช่ใช่ใช่
อ่ามาเปิดเลยเปิดเลย
ใช่ เฮ้ยทำไมเบาจัง
เปิดเลยเปิดเลย
อ้าวเบาเหรอ
เบาเหรอทำไงดีเนี่ย
ไหนให้ปอเช่แกะ ลีลา
เป็นที่
ลีลาเยอะจัดนะครับ
ห้ามดูการ์ด
นะเดี๋ยวพี่เอาการ์ดออก
เปิดเปิดเปิด
ไหนไหน
จะหนีไปไหนอ่ะ
ป้า
<laughs>
เท่อยู่นะ
อุ้ย อ่านี่เป็นสายฟ้าครับ
แกะเลยแกะเลย
อ้าวแล้วมันจะห้ามดูการ์ดไงน้อง
แกะสิออ แกะเปิดเองดูดูตัวจริง <laughs> อะไรของเขานี่เป็น ฮาตาเคะคอคาชินะครับนี่ เป็นฐานแบบสายฟ้านะ
ตัวนี้เลย
นี่เป็นคาคาชิกำลังเปิดนี่เนตรวงแหวนนะ เขาใช้กระจกเงาหมื่นบุปผาหรือเปล่าอันนี้เป็นเนตรนี้
นี่อะไรสีดำ
นี่พันปักษาฐานสีฟ้านะฐานเป็นสายฟ้าเลย นี่ตามการ์ดเลยครับผม
ๆอ่ะเบลลี่จุ่มต่อจุ่มต่อจุ่มต่อ
มาเปิดเลยครับ
เดี๋ยวนี่ตามหนูแล้วตามหนูแล้วลูก
นี่ แปดตัวแล้วนะแปดตัว
อุ้ยกล่องนี้หนักกล่องนี้หนักอู้
แปดตัวแล้ว
เขียนหรือเปล่าเอาแกะเลยแกะเลย
โอ้ยเหลือสี่จุ่ม
ไม่ดูการ์ด
เปิดเลยเปิดเลย
เปิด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 
ไม่เรียกห้ามดูการ์ดนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาการ์ดออกก่อนเดี๋ยวพี่เอาการ์ดก่อนอ่ะ อืมเท่แล้วอ่ะ
โอ้นี่ อูจิฮะอีกแล้วครับ
อันนี้อันนี้
อิโทจิอันนี้เป็นแบบ
แล้วไม่ใช่ปีแค่นี้
อันนี้เป็นแบบเป่าเป่าไฟออกมานะ
ดิ้น
อยากห้ามดูดูนะ
เขาจะมี หน้าบล็อกเขาก็จะมีนี่นะ อิทาจิสองตัว คาคาชิสองตัว
หนูเห็นแล้ว
โอ้ยซากุระก็มีสองตัวเลย
เย้
ไงขอดูขอดูชัดๆหน่อยครับ
นี่มาให้แบบให้แบบมาดูนี่
นี่กำลังปล่อยลูกอ่าลูกบอลเพลิง ไฟเพลิง
ก็ตามมาแล้ว
แต่งานเขาดูสวยดีอะดูแบบเนี้ยบละเอียดดี นี่พอประกอบแล้วเท่มากครับอิทาจิร่างนี้ โหนี่ฟันไอ้ไม่ใช่ฟันไฟพันมาถึงแขนมือเลยอะ นี่ เท่กว่าเท่กว่าตัวนี้ไหม
เท่กว่า
เท่กะ
มีตรงนี้เท่
อ่าดูเขาบอกเขามีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมามันก็ดูเท่กว่าเลยครับนี่ ตามการ์ดเลยครับ
กี่
มา
มาต่อไปเร็วเหลือสามบล็อกสุดท้ายสามจุ่ม
ตัวแล้ว
สีเขตยังไม่ออกเลยอ่ะเราจะได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอุ้ย
เฮียมห้ามดูการ์ด
เหมือนว่า
หรือว่า
ห้ามดูการ์ด
หรือเว่
หรือว่า
อุ้ย
อุ้ยเอฟเฟกต์มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาเฟซเอาเฟซเฟซเฟซมาแล้ว
โอ้เอฟเฟกต์นี้มารู้เลยครับ รู้เลยครับเอฟเฟกต์นี้
นี่นี่เดี๋ยวให้หยิบการ์ดเดี๋ยวให้หยิบการ์ด
มามาแกะตัวเลยแกะตัว
เฮียดู
อุ้ย
เฮียเห็น
นี่
นี่ อุจิฮะโอบิโตะ
แกะตัวให้แกะตัวให้
อันนี้เป็นแบบ อ่าเป็นอะไรนะร่างสิบแล้วใช่ไหม
นี่ มันเป็นตัวนี้
สิบหางสิบหาง
โอบิโตะ ใช่ไหม
ใช่เป็นอุจิฮะโอบิโตะ อันนี้เขาจะเป็นแบบสิบหางแล้วนะ นี่
ไหนอยากดูตาเขา
เพราะแต่ดูอย่างนี้กลายเป็นดูน่ารักไปเลยโอบิโตะ นี่สองเนตรนะครับเนตรสองสาระกับเนตรวงแหวน
ไหนอ่ะ
โอ้
นี่เราประกอบโอบิโตะเสร็จแล้วครับ นี่ตามการ์ดเลย เป็นโอบิโตะแบบว่าสิบหางแล้วนะ
ใช่สิร่าง
เขาเหมือนโหมดเซียนนะครับโอบิโตะอันเนี้ย
ได้กี่อันแล้ว
มาเหลือสองจุ่ม
มา
ของเหลือของใครจับครับของพี่เบม
ลี่
ครบแล้วใช่ไหม
อ่าพี่เบียงครบแล้วแหละเบลลี่ป
ทำอะไรอ่ะปล่อย
ยาลียากระเป๋ายิง
กระเป๋ายิง
อ่า Porsche Porsche เลือก
เชิญเลือก โอเคดึงไปเลย
secret นะ secret
โอเค
ไม่เอาซากุระแล้วซากุระมีแล้ว
ตีเข็ด
ลุ้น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 
เดี๋ยวมาช่วยจะดูกัน
ทำไมทำหน้างั้น ไหนขอดูอ๋อเป็น ได้ตัวผู้หญิงได้ซากุระนี่เอง
นึกว่าเหมือนเดิม
นี่ซากุระมาประกอบเลย
อ๋อนึกว่าเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เบมประกอบ
ใช่
แล้วเดี๋ยวอ่ะเบลลี่มาเปิดกล่องนี้ดูเลย
เปิดเลยเปิดเลย
secret นะกล่องสุดท้ายแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้เปิดตรงนี้
เบลลี่จะแง้มหน่อย เปิดเลยไม่ต้องลุ้นแล้ว แกะแกะแกะ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้มีอ๋อมาดาระยังไม่ออก
เฮ้ยโอ้ย
มาดาระยังไม่ออก
จริงๆมาดาราก็สวยนะ
เออแต่
โอ้ยอย่า
อุ้ยอะไรล่ะ
หนูจะดูการ์ด
มาดาระแน่เลยสงสัยจะไม่มี secret อ่ะ
ทำไมหนูดูเอง
อ๋อมารู้แล้วรู้แล้วค่ะ
โอ้มาดาระ
มาดาระ
อ่ามาดาระก็ไม่เป็นไร
สวยสวยสวย
อ๋อมันก็สวยเหมือน
อ่ามาดาระยังไงก็ยังสวย นี่ตะกี้ตัวซากุระนะที่ Porsche แกะมา
ใช่
เขากำลังทำท่าแบบพลังชกนะ อ่าที่เรียนมาจากท่าน ซึนาเดะ กับนี่ตัว มาดาระนะครับเป็นร่างแบบโหมดเซียนแล้วนะ โหยแต่ดูเขาแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
เท่มากหนักด้วยนะตัวนี้
เออหนักนะเท่นะ ถ้าเกิดไม่ได้ตัวนี้แล้วได้เป็นตัว secret ก็จะเสียใจเหมือนกันนะ
ใช่
ได้เป็นมาดาระก็ยังดีกว่าครับ นี่ นี่นะการ์ดเขาเป็นอุจิฮะมาดาระ นี่ครบทั้งหมดสิบสองตัวแล้วนะครับโอ้ดูมามาเรียงบล็อกซะสวยนี่เดี๋ยวเราให้ดูโมเดลแต่ละตัวชัดๆนี่
แต่หนูว่าตัวนี้
นารูโตะซาสึเกะ นี่คาคาชิเป็นสองตัวนะ นี่แล้วก็ซากุระสองตัว
แล้วก็ซากุระ
เสียดายเนาะจริงๆเอาซากุระตัวเดียวพอแล้ว
ใช่
แล้วก็เอาคางูยะมาที่คิดว่าจะเป็นตัว secret แล้วก็นี่ครับ ฮิวงะฮินาตะ แล้วก็อุจิฮะอิทาจิสองสองร่าง
ครับ แต่ร่างนี้สวยร่างนี้
นี่ อ่าเท่นะจริงๆเขาน่าจะทำเป็นร่างหนึ่งเป็นแสงอุตสาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อีกร่างหนึ่งก็เป็นแบบตอนที่อยู่หน่วยลับ
ใช่ใช่
อ่าอย่างนั้นจะเท่กว่านะตอนที่ ยังรับงานอยู่หมู่บ้านโคโนฮะนะครับ นี่โอบิโตะ แล้วก็มาดาระ แล้วก็ท่านรุ่นที่หนึ่งนี่ครบทั้งหมด สิบสองบล็อกแล้วสิบสองตัวไม่มีตัว secret เลย
เนี่ยตัว secret
ไม่ใช่แล้วโอเคนี่วันนี้พวกเราก็มาแกะกล่องของขวัญของพี่เบม เป็น Naruto ของ Popmart นะ
แค่อันเดียวเอง
อ่ามีแค่นี้แหละครับ เออแค่นี้เท่แล้วแพงด้วยนะ
ไม่แพงแค่ยี่สิบบาทเอง
เฮ้ยใช่เหรอ โอเคเดี๋ยววันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้พวกเราขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ไลค์กดแชร์กด subscribe
Bm and porsche ด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะ
กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย